แจกกันง่ายๆ แจกกันจริงๆ แจกกันป๋าป๋ากับแฟนใจป๋าแจก Samsung Galaxy เอส ห้า ฟรีหนึ่งเครื่อง เพียงตอบคำถามว่าซิงเกิลเพลงล่าสุดของตั๊กแตนชลดามีชื่อเพลงว่าอะไร
ในชีวิตฉันชอบจำแต่คนดีๆชีวิตฉัน
เอฟ หนึ่ง ไม่จำไม่ดี หรือ เอฟ สอง ไม่ดีไม่จำค่ะ
รู้คำตอบพิมพ์ เอฟ หนึ่ง หรือ เอฟ สอง ส่งมาที่ สี่หกสี่สองตองเก้า ส่งได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอดเดือนพฤษภาคม สอง มิถุนายนนี้ ลุ้นกันแบบสดๆได้ในรายการแฟนจ๋าทางช่องแฟนทีวี ห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม
ในชีวิตฉันชอบจำแต่คนดีๆชีวิตฉันไม่มีพื้นที่จดจำคนใจร้าย
ส่งคำตอบมาร่วมรุ้นรางวัลป๋าป๋าแบบนี้กันเยอะๆนะคะ